สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ฝนตกน้ำรั่ว น้ำซึมก็ไม่หวั่น โดยสีทากันซึม ที พี ไอ เอ็น พี สองร้อย ที่ช่วยปกปิดพื้นผิว และป้องกันน้ำรั่วซึมได้เป็นอย่างดี สามารถใช้ทาสีบ่อปลาได้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาว เช้านี้ท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ท่านมีภารกิจสำคัญ ท่านให้เกียรติมอบหมายให้ดิฉัน อาจารย์วรรธิดา สงขาวทำหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการแทนท่านค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาว เป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระ ความรู้ความเป็นไปของดวงดาว อันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง หรือละไม้คล้ายกันมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสนภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จันทรคติการตรงกับวันเสาร์แรมสี่ค่ำเดือนเก้า ปีชวด โทศก จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยในวันนี้ ก็มีด้วยกันหนึ่งท่านนะคะ ก็เป็นประจำนะคะ ค่ะ เป็นอาจารย์สาวสวยนะคะ มากด้วยความสามารถค่ะ สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุล อาจารย์อูสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้เจอกัน
ค่ะ สองสัปดาห์นะคะอาจารย์ค่ะ
นะคะ ไปไหนมาคะ
ค่ะ ก็ติดภารกิจ
งานบุญ
ค่ะ งานบุญค่ะอาจารย์
อ่าวันหลังก็จะมาบอกบุญนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะ บุญถึงว่าหน้าตาวันนี้สดใสเปล่งปลั่ง
สดใสใช่
อิ่มบุญ
ใช่ค่ะ อาจารย์ก็เช่นกันนะคะ
นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ วันนี้ดวงดาวร้อยเรียงได้สวยงามมากอาจารย์
ใช่ค่ะ
ท่านอาจารย์ดรพินโยก็มีภารกิจ นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะรายการนี้วันเสาร์มีด้วยกันสามท่านนะคะก็มีท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลและก็ดิฉันนะคะอาจารย์วรรธิดา สงขาววันนี้ท่านอาจารย์ภิญโญก็มีภารกิจตอนนี้งานเยอะมาก
ใช่ค่ะ งานเยอะมากจริงค่ะ
เศรษฐกิจการเมือง
ค่ะ
ทั้งเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
ก็มีความ
ผันผวน
ผันผวนนะคะตอนนี้ท่านอาจารย์ดรภิญโญก็เลยได้รับเชิญตอนนี้นะคะได้รับการสัมภาษณ์มากมายพวกเราสองคนวันนี้ก็ทำหน้าที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแทน
นะคะ
ค่ะ
ค่ะก่อนที่จะไปคุยกันถึงอิทธิพลของดวงดาวหรือจากดาวราศีในราศีต่างๆนะคะตอนนี้เรามาทราบตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าในวันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะดวงดาวบนท้องฟ้าในวันนี้นะคะก็มาเริ่มจากดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์รูปปูนะคะร่วมและกุมกันสององค์กับดาวพระพุธนะคะดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่ระยะ ยี่สิบสอง องศา สอง ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งมหาจักรดาวพระพุธสถิตที่ระยะ ยี่สิบสอง องศา ห้า ลิบดานะคะ ถัดมาในราศีธนูนะคะมีดาวร่วมและกลุ่มกันสององค์นะคะคือดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์ดาวพฤหัสบดีนั้นสถิตที่ระยะ ยี่สิบหก องศา ห้าสิบสอง ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตรดาวพระเสาร์สถิตที่ระยะ ยี่สิบเจ็ด องศา ห้าสิบ ลิบดา ถัดมาในราศีที่มีดาวนะคะคือราศีกุมซึ่งเป็นสัญลักษณ์คนอุ้มหม้อน้ำนะคะมีดาวพระเกศสถิตที่ระยะ ยี่สิบเจ็ด องศา แปด ลิบดา ในราศีมีนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ปลาคู่นะคะร้อยไว้ด้วยเชือกนะคะมีดาวร่วมและกุมกันสององค์นะคะก็คือดาวพระจันทร์และดาวพระอังคารดาวพระจันทร์นั้นสถิตที่ระยะ ยี่สิบสอง องศา ยี่สิบห้า ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคดาวพระอังคารสถิตที่ระยะ ยี่สิบเก้า องศา ยี่สิบแปด ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งจุลจักร ไล่ถัดมาที่ราศีเมษนะคะซึ่งยังคงมีดาวพระมฤตยูสถิตที่ระยะ ยี่สิบสอง องศา หก ลิบดา ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวนะคะก็คือราศีมิถุนซึ่งเป็นสัญลักษณ์คนคู่นะคะผู้หญิงและผู้ชายหันหน้าเข้าหากันมีดาวร่วมและกุมกันสององค์นะคะคือดาวพระศุกร์และดาวพระราหูดาวพระศุกร์นั้นสถิตที่ระยะ ห้า องศา สี่สิบ ลิบดาได้ มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งจุลจักรดาวพระราหูสถิตที่ระยะ หนึ่ง องศา สี่สิบสอง ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งปกิณกะโชคนะคะค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ตามคัมภีร์สุริยญาตค่ะ ค่ะอันนี้นะคะคือดวงดาวที่ร้อยเรียง บนท้องฟ้าณวันนี้เป็นคู่ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีกี่คู่คะอาจารย์วันนี้
ค่ะ ก็มีทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
สี่คู่ค่ะอาจารย์
ค่ะสีคู่สวยงามนะคะวันนี้นะคะจัดได้ร้อยเรียงได้ ได้อย่าง อย่างลงตัว
ลงตัว
ค่ะที่ราศีมิถุน
นะคะ ใช่ค่ะมิถุนค่ะเป็นอ่า
คู่นี้ ดาวพระศุกร์กับดาว
ค่ะ พระราหูค่ะ
คู่นี้ก็เรียกคู่อะไรคะอาจารย์
เป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมานะคะ
รักแบบทั้งรักทั้งหลง
ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ สังเกตได้เลยว่าองศานี่ใกล้กันมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะศุกร์ราหูศุกร์ราหูกับจันทร์และศุกรามักเข้าคู่โจราระวังภัยนี้นะคะแล้วก็ที่ราศีกรกฎ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
คู่นี้
ค่ะ เป็นคู่วิชาการค่ะ
วันนี้ดาวพระพุธก็จะ
ดับสนิท
องศาทับกันเออเท่ากันค่ะวันนี้ก็เลยดาวพระพุธจะมีปัญหา
เท่ากันเลยกุมกันเลยค่ะอาจารย์ค่ะ มีปัญหา
นิดหน่อย
ในเรื่องการเจรจาสื่อสารนะคะ
อ่าเนื่องจากดับสนิท
ใช่ค่ะ
นะคะไล่ตัดมาที่ราศีธนู
ค่ะ
คู่นี้ก็เรียกว่า
เป็นคู่พัฒนาเปลี่ยนแปลง
ค่ะคือดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์
นะคะ ใช่ค่ะ สังเกตได้อีกค่ะอาจารย์ว่าองศาเนี่ยกุมกันเกือบสนิทเช่นกันค่ะอาจารย์
ค่ะ อ่า
นะคะ
ก็คู่นี้เปลี่ยนแปลงมากเป็นคู่พัฒนาเปลี่ยนแปลงแห่งยุค
สมัยนะคะ
เออนะคะ แล้วก็ที่ราศีมีน
ค่ะ
คู่นี้ก็น่าเป็นห่วง
ค่ะ
ดาวพระจันทร์กับดาวพระอังคารคู่นี้ก็เรียกว่าคู่อะไรคะอาจารย์
ค่ะ เรียกว่าคู่ชู้ค่ะอาจารย์
อ่าคู่ชู้นะคะนางจันทร์กับพระอังคารนี่เป็นชู้กัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคู่นี้ก็น่า
องศาก็ใกล้กันอีกแล้วแล้วก็น่าน่าต้องระวังตัว
เออนะคะ เออน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงนะคะก็มีดาวที่อยู่โดดๆอยู่ก็มีราศี
นะคะ น่าเป็นห่วง อ่า
เมษ
เมษ
มีดาว
มีดาวพระมฤตยูค่ะ
อ่าแล้วก็ที่ราศีกุม
ค่ะ
ก็มีดาว
พระเกศค่ะ
เออนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศี
กุมค่ะ
ลัคนาราศี
กุมค่ะ
อ่ากุมนะคะวันนี้ชาวราศีกุมเราจะทราบได้ไงคะอาจารย์ว่าเป็นชาวราศีกุม
ค่ะ ค่ะ ชาวราศีกุมนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมของทุกปี
ค่ะ
นะคะ ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวคนเทหม้อน้ำเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อ ในช่วงวันดังกล่าวพระอาทิตย์โคจรเข้าไปนะคะ
ค่ะ
ตรงพื้นที่ของกลุ่มดาวคนเทหม้อน้ำ เรียกว่าชาวราศีค่ะอาจารย์
ค่ะแล้วก็มีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่
ค่ะ ค่ะ
เกิดตั้งแต่วันที่ประมาณสิบสามกุมภา
ใช่ค่ะ
ถึงประมาณวันที่สิบสี่หรือสิบห้ามีนาของทุกๆปีมีดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งไทยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วลัคนานี้จะต่างกันตรงไหนยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากและสถานที่เกิดนะคะ
ค่ะ
ของบุคคลคนนั้นเนี่ยนำมาผูกดวงชะตานะคะ
ค่ะ
โดยนักพยากรณ์หรือสมัยนี้ก็จะมีเครื่องมือนะคะ สามารถผูกดวงชะตาออกมาได้
ค่ะ
แล้วลัคนาของท่านเนี่ยอยู่ที่ราศีกุม อันนี้ให้ความละเอียดมากกว่าชาวราศีค่ะ
ค่ะลัคนาก็คือเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากเมื่อเจ้าชะตาอุแวขึ้นมามีสภาพบุคคลลัคนาคือต้นไม้ใหญ่คือส่วนสำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคือ ลัคนาคือจุดบูรพาหรือจุดขอบฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เช่าชะตาเกิดหรือเวลาเกิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เมื่อได้ลัคนาแล้วก็สามารถแบ่งภพแบ่งเรือนได้สิบสองภพ
สิบสอง ราศี
สิบสองราศีนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ตนุ
ค่ะ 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 ตนุกดุมภะสหัชชาพันธุปุตตะอริ ปัตตนิ มรณะ สุภกรรมะลาภะและวินาศค่ะ
นะคะแล้วก็ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเนี่ย มีดาวอะไรเป็นดาวเป็นดาวประจำตัวคะอาจารย์
ค่ะ มีดาวพระราหูค่ะอาจารย์ ค่ะ
มีดาวพระราหูเป็นดาวประจำตัวดาวประจำราศีเพราะฉะนั้น สัญลักษณ์หรือว่าอุปนิสัยคุณลักษณะของ ชาวราศีกุมจะยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าเราพูดถึงดาวประจำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ดาวพระราหูเนี่ยทายลุ่มหลงมัวเมาให้ทายพระราหู
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นพระราหูเนี่ยลักษณะนิสัยนะคะ จุดโดดเด่นก็คือรักอิสระนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรเนี่ยมีเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเล่ห์เหลี่ยม หมายถึงว่าเป็นคนฉลาดหลักแหลมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นคนเนี่ยเวลาทำอะไรมักจะลุ่มหลงมัวเมาเป็นพิเศษในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของพระราหูก็คือมีความรักอิสระ บางครั้งก็รักความสงบด้วยนะคะชอบแสดงออก
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคะตรงนี้ชอบบันเทิงนะคะค่ะ
อ่า
แล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงมากเป็นพิเศษด้วยนะคะอาจารย์
อ่า รักพวกรักพ้อง
รักพวกรักพ้อง
รักพวกรักพ้อง รูปร่างลักษณะก็จะหัวเถิกๆหัวยังไม่ถึงกับล้านนะคะรูปร่างก็จะอวบอิ่มนะคะรักพวกพ้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบดีทันคน
ค่ะ ค่ะ ทันคน
แล้วก็เป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ใช่ค่ะ เวลาให้ให้มาก
ให้มาก
ค่ะ
แล้วก็พระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าให้คุณก็นั้นให้โทษก็
มหันต์ค่ะ
เออนะคะดาวทุกองค์ส่วนมากจะกลัวอิทธิพลพระราหูพระราหูจะมีสี
พระราหู มีสีเทาๆค่ะ
ขาวก็ไม่ขาวดำก็ไม่ดำเพราะฉะนั้นสีเทาๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สถิตอยู่ที่ราศีกุม
ค่ะ
ราศีกุมตรงนี้นะคะก็จะรักบริวารลูกน้องรักเพื่อนรักฝูง
ใช่ค่ะ
รักเด็กๆชอบบันเทิง
รักเด็กๆค่ะ ชอบแสดงออกชอบบันเทิง แต่บางครั้งอาผงผางแล้วก็เอาแต่ใจด้วยนะคะ
โผงผาง เอาแต่ใจแล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใคร
ใช่ค่ะ
ชอบเป็นผู้นำ
ชอบเป็นผู้นำผู้บงการผู้จัดการด้วย
ชอบเป็นจัดการเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่กลัวใคร
ไม่กลัวใคร
ไม่กลัวใครทั้งสิ้น
ค่ะ แต่เป็นลักษณะที่ว่าบงการจัดการแบบมีเล่ห์เหลี่ยม
นะคะ
แล้วก็ไม่กลัวใครนี่ก็สามารถเข้าได้กับทุกกลุ่ม
เล่ห์เหลี่ยม เล่ห์เหลี่ยมนี่ดีมากพริ้วพริ้วเลยเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีไหวพริบแล้วก็พริ้วแบบว่าทันคน
ใช่ ปรับตัวเก่ง
ทันมากใครมาแบบไหนนี่อ่านออกอ่านเกมได้ตลอดเก่งมากแล้วก็เป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อชอบแบ่งปันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนี่เป็นราศีธาตุอะไรคะอาจารย์
เป็นราศีธาตุลมนะคะ
ค่ะ
ชั้นสองประเภทสถิระราศีนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีความเสถียรภาพเขาเรียกว่า
ค่ะ
มีความ มีความถาวร
ใช่ค่ะ
นะคะ
คือจุดตรงสถิระนะคะคือพระราหูเป็นคนรักอิสระไม่ชอบอยู่ภายใต้อำนาจใคร
ค่ะ ค่ะ
แต่มีระบบ
ค่ะ
ระเบียบเป็นของตัวเอง
อ่า
นะคะ
แล้วก็ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นภพลาภะของดวงเมืองหรือดวงโลก เพราะฉะนั้นก็พระราหูเวลาให้ลาภนี่ให้อย่าง
ใช่ค่ะ ให้ใหญ่
ใหญ่นะคะใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็เวลาให้โทษนี่ก็น่ากลัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
สังเกตได้เวลาพระราหูจะย้ายราศีนะสั่นสะเทือนนะคะอาจารย์ค่ะ
อ่า ค่ะสั่นสะเทือนสั่นสะเทือนมาก
ใช่ค่ะ
ท่านอาจารย์ภิญโญท่านย้ำอยู่เสมอว่าเมื่อเวลาดาวใหญ่เช่นดาวพระราหูเนี่ยย้ายราศีเนี่ยก็จะเกิดการเปรียบเสมือนนก
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งเนี่ยเกาะอยู่บนต้นไม้นี้แล้วก็ต้องใช้พลังอำนาจต้องใช้แรงมากแล้วก็ใช้พลังเพื่อว่าจะกระโจนขึ้นไปอีกต้นหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นก็น่ากลัว
ใช่ค่ะ น่ากลัวนะคะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวพระราหูนี่มากมายนะคะ
ใช่
วันนี้
ค่ะ
ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมซึ่งมีดาวตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวเป็นดาวพระราหูทายมัวทายเมาไว้ทายพระราหูพระราหูเนี่ยเป็นดาว
ค่ะ
ที่โคจรอัตราการโคจรราศีละโคจรย้อนจากราศีละหนึ่งปีครึ่งสิบสองราศีเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็ สิบแปด ปีค่ะ
อ่าสิบแปดปีเป็นดาวดาวใหญ่
ค่ะ
เป็นดาว ให้คุณด้านอิทธิฤทธิ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ดาวพระราหูเนี่ยมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมตอนนี้ โคจรย้อนจากไปสถิตที่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพ
ค่ะ เป็นภพปุตตะค่ะ
ปุตตะหมายถึง
ปุตตะบุตรบริวารการริเริ่มการลงทุนนะคะ ความรักใหม่ๆนะคะหรือรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะหมายถึงการดื่มการกินการยินดี
ค่ะ ค่ะ
และก็ยังหมายถึงความรักครั้งใหม่ที่เหนือไปกว่านั้นคือหมายถึงกิ๊กได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมซึ่งตอนนี้ตนุลักษ์ของท่านนะคะไปสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนซึ่งเป็น
ค่ะ
เป็นได้ตำแหน่งปกิณกะโชคด้วยจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ถ้าเราดูตามภพเรือนนะคะตนุไปปุตตะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านของบุตรบริวาร การริเริ่มการลงทุนอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวกุมเนี่ยมีความคิดริเริ่มที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง หรือช่วงนี้ท่านอาจจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับบุตรบริวาร หรือการลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ บางท่านก็อาจจะมีความรักครั้งใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่นะคะในจุดที่ดีก็คือตัวท่านนั้นมีโชคด้วยค่ะอาจารย์ เนื่องจากพระราหูเนี่ยอยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ยได้มาตรฐานเป็นปกิณกะโชค ตรงนี้เนี่ยเป็นราศีธาตุลมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระราหูอยู่ถูกธาตุนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ราศีตรงมิถุนเนี่ยเป็นลักษณะเอ่อเป็นสัญลักษณ์คนคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ท่านเข้าสังคมนะคะ ท่านก็จะได้โชคได้ลาภมาหลากหลายทางนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโชคไม่ใหญ่ค่ะอาจารย์ แต่ว่าได้มาเรื่อยๆ ได้มาหลากหลายทาง ก็ถือว่าดาวประจำตัวของท่านในช่วงนี้ยังโคจรได้มาตรฐานดีอยู่ แล้วก็ภพเรือนถือว่าริเริ่มอะไรในช่วงนี้ก็สามารถทำอะไรที่ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ก็ช่วงนี้แต่สิ่งที่ต้องต้องระมัดระวังก็ตอนนี้ลูกหลานอาจจะติดเกมได้ด้วย
อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่ที่อีกด้านหนึ่งใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้อ่านะคะสิ่งที่ต้อง สิ่งที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่ดีก็
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับ อาจจะได้ลูกใหม่ๆด้วยอาจารย์อาจจะได้เรียกว่า
เกิดลูกไม่คาดคิด
เอออาจจะได้ลูกแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะ
อาจจะท้องอาจจะได้บุตรบริวารใหม่ๆ
ค่ะ อ่า ค่ะ
มา
ค่ะแต่ว่าดื้อสักหน่อยนะคะ
แบบไม่คิดไม่ เอออาจจะดื้อสักนิดเนื่องจากเป็นดาวพระราหูนะคะ
ใช่ค่ะ พระราหูนะคะ
ค่ะช่วงนี้จะไปต่อดาวอื่นนั้นเรามา
พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ